ป้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นอันน่ะทั้งแม่ป้าเพิ่น ยังมาพากันมานั่งจุ่มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นหน้าข่อยบ่ตูน
เห็นอยู่แต่มืดได้บ่เตียงเลย
มืด บ่เปิดแพทให้บ่
โอ้ยลืมไปเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาอยู่น่ะคิวรถซิโนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องให้ประธานตูนจับกล้องให้ กลับมากับอาจารย์พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง มาเห็นเพิ่นนั่งจุ่มกำลังกินข้าวอยู่เนาะ
กินข้าวกับหยัง
พี่น้องเอ้ย โพดเลยดิชีวิตคนเฮาคือมาเป็นแนวนี้ สบายดีเด้อแม่เฒ่า พากันเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
ข้าวกับหยังนี่แม่เฒ่า
ข้าว มันอยู่นี่เขา
กินกับไม้เลย
โอ้เพิ่นเอาข้าวให้
เขาอยู่นี่
โอ้คออยู่นี่
โดยเบิ่งดูหาประตูนข้าวเพิ่นกินกับหยังแม่น่ะ
กินกับแจ่ว
นี่ก็กระเล็ก
ฮะแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก อิ่มอยู่บ่อิ่มอยู่บ่น่ะ
นี่ฉันนี่ผักนี่ช่วยเลยนี่ไม่เท่า
อ๋อพากันนั่งอยู่หิมทางแท้บ่รันย่านรถเหยียบรถชนบ่นี่
นี่กินข้าวเลย
โดย
พ่อไปอาเกี่ยวข้าวลูกเอ้ยพ่อแม่เลย
มาหาขอข้าว โดยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหาประตู โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านชิกีเมืองชโปน
มาสกี
พากันมาแต่บ้านไหนเกาะ
บ้านชิกี
บ้านสกี
บ้านสกี
เออ
พากันมาขอข้าวขอน้ำอยู่บ่ดู
ขอข้าว
เขาเก็บเงินอะไรเขาเก็บ
อ๋อโอ้พี่น้องเอ้ย ป้า
ไงจะเอาเนี่ยไง ไงจะเอาเนี่ย
พากันมาจะใช้อันนี้นะ มาจากมือเลยอันนี้นะ
วานมือนี่
อ๋อ
มามื้อนี้เลย
วันนี้
มาเมื่อวาน
มาเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่มีเงิน
อยากเข้าก็เก็บ
เงินค่ารถก็บ่มี
เงินค่ารถเมื่อก็บ่มี
เออ
ค่ารถ
จะย่างเมื่อ
เอ้าย่างเมื่
อย่างเมื่อสิโพนผู้ บ่จัน
มีเงินก็เมื่อ
อย่างเมื่อสิโปนผู้
ไป
โอ้ย่างมาฮอดเนาะแม่เท้า
บ่นั่นลูกเอ้ย
อยากเมื่อเอ้ยบ่มี
อยากเมื่อแหละ แต่บ่มีเงินค่ารถบ่
เออมีเงิน
ผู้เท่าไรน่ะเมื่อพุ่นน่ะ
แช่ผู้ละแสน
อ๋อ
ผู้ละแสน
โดย
บริเชนไปกินทางนี่
อืม
ค่ารถค่าลาก
โดยบัดลงมาได้สาวเงินมาใช้จ้างมาน่ะ
ยืมเงินเขาแต่บ้านนั้น
ยืมเงินเขาแต่บ้าน
ยืมเงินเขาจ้างลงมา
อ๋อ
ไปขอเขาเก็บนะยืมเงินเขา
จ้า ยืมนำเขา
คือสิเมื่อแหละบัดนี้ขอได้แล้วบ่จังอย่างเมื่อ
มันไม่ได้เอ้ยมา
ไม่ได้เฮาเมื่อลูกเอ้ย
เมื่อไรเอ้ยว่าเมื่อ ไปเมื่อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเจ้าบ่ได้ขอ
มันว่าไปเอ็ดปุ่นอย่างเงี้ยเมื่อ มันว่าเมื่อคอยเมื่อย่างอีก
ทานในบ่ได้บ่
ย่าง
ย่างก็ไม่ได้นอนทำมันแหละก็นอนบนทางเอ้ย
เพิ่นให้เมื่อ ตั้งแต่
มาให้ไปขอ
เพิ่นบ่ให้ไปขอ
เวทบนนั่นจะไป
อ๋อเพิ่นเฮ็ดบุญช่วงเฮือเด้เนาะ
มันว่าไปมันนั่งเอ็ดปุ่นเนี่ยไม่ได้ขอทานเมื่อ
จ้าจ้า อันนี้ย่างให้มือย่างแต่เช้า
เมื่อได้เมื่อได้หาแม่โอ้ยลูกเอ้ยเฮาบ่มีเงิน
อื่นก็ย่างลูก
จากช่อง
ย่าง
ช่องน่ะจะได้บ้านเราไง
ช่องคืน
ช่อง ช่องคืนช่องคืนได้แต่ฮอดบาทนั่น
ช่องคืนชามือ
ป๋อไปสิเป็นย่างมาเชปูน
สามมื้อ
ลูกเอ้ย
สามมื้อสามคืนบ่ฮอดดอกเขาว่า
ย่างเอ้ย ขมังเจอลูกเอ้ยขมัง
บ่ฮอด
อ๋
ถ้ามังได้เมื่อได้คัน
บ่ฮอดลูกเอ้ย
อ
บ่ได้เมื่อในจับได้
เบิ่งกี่ชิบมือเลยแต่ฮอด
ก็บ่ 10มื้อบ่ฮอด
มันให้เมื่อ
เมื่อชิบมือลูกเอ้ยเน่น
คันบ่มามาให้
เฮา
เอ้า
เมื่อ
อ๋อขาก็บ่มีอะน่ะ
ขาก็บ่มีให้
อ๋อ
ค่อย ย่างก็บ่ฮู้ลูกเอ้ย่
บ
อ๋อ
ไปก็บ่ได้
ไปบ่ได้
โดย อยู่บ้านสกีเบิดเลยบ่นี่
บ้านสกีหมด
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 อืม ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
อืม
มีแต่ผู้เฒ่า
อ๋อ
มีแต่แม่กับไม้นี่นี่
แม่ก็ไม้
นี่เอานี่แม่กับไม้หมด
ใช้หั่นขายอันน่ะ
บ่มี มีก็ไม่
อิ่มอยู่บ่ข้าวบ่อิ่มเฮาจะไปซื้อมาให้
ลูกก็บ่มีเลยลูกก็ตาย
บ่ได้อิ่มไหมลูกเอ้ย
บ่อิ่ม
บ่รู้
บ่ได้อิ่ม
อืม
อาหารก็บ่มี
อาๆๆๆ
นี่เฮาไปคอนี่เอาละเด้
ตายแล้ว
อคอกินนี่เฮา
แม่เฒ่านี่ยังแต่แม่เฒ่า
อ๋อ
นี่ลูกก็ตาย ลูกผู้เดียว
ลูกผู้เดียว
ลูกผู้เดียวก็
นี่ผู้เดียว
เออๆ
ตาย
นี่
ๆโดย
ลูกผู้หนึ่งนี่
จ้า
โอ้ยเนาะ
ตายแล้ว
ลูกผู้เดียวตาย
นี่จ้าตาน่ะอย่า
ยังแต่หลานหลานยังน้อย
คือบ่ไปนอนอยู่วัดอยู่หยังใกล้ๆนี่มันจะปลอดภัยแน่อันนี้มันนอนอยู่ริมทางเจ้าสินอนอยู่ไสพากันนอนอยู่ไสมื้อนี้
นี่นอนเฮือนนี่
นอนอยู่ทางเอ้ย
อ๋อในเฮือนนั้น
เออ
อ๋อเพิ่นให้นอนบ่
ให้นอนเขาให้
อ๋อใครอยู่ดอกซั่นน่ะ
เขาให้นอน
เพิ่นสงสารเนาะ
เจ้า
บ่มีบ้าน
เพิ่นอีตน
เขาสงสารคนทุกข์คนยากลูกเอ้ย
อืม
ผมมานำกันบ่นั่นกะ
บ่
มาแต่ไสน่ะตอนนั้นก็มีฮอดลูกน้อย
บ้าน
เมือง
อ๋
ตาม
เมืองชน
อมาแต่เมืองชนนั่นน่ะ
เมือง
ทางบ้านน้องขวัญพุ่นน่ะนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อ
มันเจาะทางได้นี่ บ้านเฮานี่เชโปน
นี่มาแต่เมืองเชโปนมาเลยนี่เนาะ
บ้าน
โอ
บ้านน่ะบ้านเดียว
โอ้ยระวังรถเด้อล่ะเด้ออยู่ริมทางช้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยับเข้าหน่อยเด้อยับเข้าหน่อยเด้อ
รถได้หำไว้ตัวย่างไปตัวทีบน่ะรถโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่จักหยังเลยนี่ตายโอ้
ไปเลยโอ้ก
อ๋อ
็
อันตรายดีแบบนี้นะจะนอนอยู่ใช้เสือไอ้นั่นน่ะ
นอนในนี่เลย
อยู่น้ำกันนี่
นี่อยู่นี่
นอน อยู่พูด
กับคอแล้ว
โอ้ย โดยพี่น้องเลย
แต่เนี่ยเจอ
เดี๋ยวมีแต่ จะไป
ชำนี้นี่ลานนี่ชำนี้
ฮะ อ๋อ
ลานผู้ชาย
โดย
ลานผู้ชาย
ตัดที่ลอง
ลูกเป็นได้
ถ้ากันได้ยังกินเพิ่นเอายังเอาให้นี่นะ ข้าวก็คือกินบ่เบิดอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
น้ำกันหมดนี่
อิ่มแล้วบ่
แล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ ผักนี่
มีพวกผัก
มีเพิ่นอันนั้นเพิ่นเอาให้เนาะเพิ่น ผู้ใจบุญนั่นแหละเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย ข้าวแล้วก็กินยังบ่เบิด ฉันเอาสิไปซื้อน้ำมาให้เด้อฉันเด้อ
เจ้า
พี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่เตียบ่ เราก็พากันอิ่มเบิดแหละเนาะ หลัง บ่เตียงสิเปลี่ยนจากซื้อน้ำกินให้แล้วสิเอาเงินให้เราดีกว่าเพราะว่าพอได้เราจ้างค่ารถเมื่อนะพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่มีกินบ่ไม่เท่า เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้กันเด้อ โดย เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้แป๊บนึงพี่น้องเอ้ยไป้าประตูน โอ้อันนี้ก็สิเจ้าสิไปใช้นี่นะ
ไปหาคอเลยเรา
ไปหาคออยู่บ้านใดก็
แม่น้องนิงนี่เลยโด
แม่น้อง
มีน้องหนิงเฮาบ่จักเฮายังบ่ได้เคยอันนั้น เคยมีคนอันช่วยเจ้าใช่บ่
แม่น้องนิงตอน นาบ่าวพาซื้อเครื่องเสื้อผ้าอยู่ตลาดนั่นแหละ
บ่เฮาบ่ได้แม่นเฮา
บ่แม่นหรอ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
คนกัน
น่าจะเป็นลุงเฮิมบ่ มีคนเคยช่วยเจ้าบ่
เราไปซื้อให้เสื้อผ้าเราเฮา น้องนิงนั้นเขาเรียนแล้วเราไปซื้อเสื้อผ้าให้อยู่ตลาดชิโน
มาแต่บ้านน้องขวัญผมบ่
โดย
บ้านเดียวกันว่ากับบ้านน้องขวัญ
โดยแม่น
มาได้จักมื้อได้ซั่น
หากมาเช้านี้
โอ้พาลูกน้อยมาพี่น้องนี่เนาะ มันบ่มีบ่เมื่อพุ่นก็ได้ ลูกผัวจะไปใช้ซะเอ้ย
มานำกันมื้อเช้ายังบ่ทันได้ชุก
ข้าว
เช้ายังบ่ทันได้ชุก
ข้าวเกี่ยวน่ะยังบ่ทันได้สุก
โดย
ไร่นาเจ้าก็มีอยู่ใช่บ่
มีอยู่หาบลาย
มีอยู่แต่บ่หลายอ๋อไร่นาตะกร้าก็พอมีอยู่ แต่มันบ่หลาย
โดยเช้ายังบ่ทันได้ชุกก็ไปขอก่อนก็บ่มีข้าวสิกิน
อ่า
อยู่บ้านน่ะบ้านนางขวัญ อยู่เทิงหมู่ข่อยอยู่ลุ่มบ้านต่อกัน
โดยพี่น้องได้เท่าไรแล้วมาขอมัน
ได้แต่เขานั้นได้แต่คุกหนึ่งคุณผักอาเมนอยู่
ขอได้เลยไปฝากเพิ่นไว้พุ่น
โดย
ใช่ลูกเจ้าบ่แล่นไปเมื่อกี้นี่นะ
โดย มันเล่นไปหาพอมันอยู่
เดี๋ยวเฮาไปเอาขนมมาให้ลูกแล้วก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เตียงจะเอาขนมไปให้ลูกก็แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีสิพาลงไปเวียกสวรรค์ต่อก็ได้มาเห็นเพิ่นนั่งเปื้ออยู่นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยโดย อ้าวสบายดีลูกล่ะสบายดีอ้าย มาเบิดลูกเบิดครอบเบิดครัวเลยนี่เนาะ เอาขนมนี่ครับเอา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจก่อนนบมือก่อนไปไว้ นั่งลงดีๆนั่งลงตะกู้ตะกู้ นบมืองามๆ แบบซี่แม่เอาของน้ำผู้ใหญ่เฮ้ยเอากิน พากันกินโดด กินแล้วข้าวมื้อนี้หั่นน่ะ
ยังบ่ทันได้กินน่ะ
เดี๋ยวไปซื้อเอาเด้ออยู่เพิ่นเด้อเฮาสิเอาเงินให้เด้อ
ทันได้กินข้าวกินน้ำ
เอาไปซื้อเอา
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
ผมเจ็บอะไรผมใครจะมี
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปซื้อข้าวมา สู่ลูกสู่เมียกินไป พากันนอนอยู่ในเพิ่นบ่มื้อนี้น่ะ โอ้ยเนาะ
พ่อนอนนำ
โดย เอาน้ำมาให้อันขอบใจหลายๆอาจารย์เฮาไปซื้อน้ำให้ พี่น้องนี่เนาะอึ๊บ เอา ไม่เท่าโดยน้ำเด้อไม่เท่าเด้อ โดยน้ำกาหัวเสือ ไว้กินกินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำเนาะ อ้าวโดยโดย โดย โดย โดยเอาไม่เท่าให้เบิดถุงรถ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย เอาสั้นแล้วอันเฮาสิซอยค่ารถเจ้าเด้อเมื่อบ้านเด้อ
เจ้า
พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเพิ่น ให้เมื่อได้เนาะ ได้ผู้ละจักพันแล้วขอมื้อนี้
ชาวพัด
ชาว
ก็บ่ฮอดช้ำ
ขอนำมื้อนี้แหละเนาะ
บ่ฮอดบาท
แล้วสิย่างเมื่อได้นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหาอันประตูนค่อย ขอกล้องเบิ่งขาไม่เท่าเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยขากุดเนาะ ย่อมึงดูให้ไม่เท่าย่อมึงดูขออนุญาตพี่น้องเอ้ยขาเรากุดแบบนี้ แล้วย่างไปบ่ได้เนี่ยแล้วย่างได้นั่นน่ะ โอ้
ย่าง
ย่างไปแบบไดเนี่ยใส่เกิบได้อยู่บ่บ่ได้ใส่เกิบเลย
บ่ใช่บ่ฮู้ใช่คือ
เป็นหยังจังขาขาดนั่น
ระเบิดยังน้อย
อ๋อถูกระเบิดตั้งแต่คราวยังน้อยพู ตั้งแต่ยุคสงครามพุ่นแล้วก็สิว่าแล้วกันเนาะ
น้อยๆ
อ๋อ
บึ้มบึ้มมือมือบึ้ม
โอ้ พี่น้องเอ้ย โพดโพ เนาะ
แต่จาก
เอาห่อไว้กินอีกยังเหลืออยู่เพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย เอาไว้กิน ซั่นเฮาสิซอยเงินให้เจ้าเด้อพอได้อันซอยค่ารถค่าลาง
โดย
เมื่อบ้านเนาะ
เมื่อบ้าน
โดยแจ้งอีกบ่หันมาทางนี้ก็ได้บ่เนาะ โดยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิซอย เพราะว่าบืนนี่เพิ่นบืนบ่เจ้าสิเมื่อบ่
เอา เออ
แต่เช้า
คันชาเราเงินในเช้า
อ่า
ไป
บ่มีเงินยากมีเงิน
โดยโดย
ย่างก็ไม่ได้ห้องเออของเฮาเนี่ย
ย่างก็บ่เป็นตาย่างหรอกแบบนี้เนาะขาเรา
จะขึ้นรถ
มันเป็นแต่เมื่อพี่น้องเอ้ย แต่เจอช่วงบ่เตียงกันเมื่อขึ้นเซโปนใครอยู่สิได้มาส่งเรา อืม
จะไปช่องมือเนี่ย
จะไปส่งเรื่องอื่นเนี่ย
เฮาสิเอาเงินให้เจ้าจ้างเมื่อเด้อ
เงินพระ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นก็เห็นอันน่ะเจ้ามาเรื่อยอยู่บ่ช่วงนี้คือบ่ค่อยเห็นเนาะ มาเรื่อยอยู่บ่ ลูกหลานไปใช้คือมีแต่ให้คนเฒ่ามาแท้
ให้ลุงได้ลูกคอยไม่ได้มานะคอยอยู่เฮือนมีเงินจังรถ
อืม
เนี่ยมาที่นี่เกี่ยวข้าวก็ได้
อ่า
ที่นี่คอยมา
อืม อืม โดย
แล้วบ่มีได้ลูกได้
บ่มีลูกบ่มีเต้า
ลูกเต้าบ่มี
อ่า
ช่วยระยะใน
โอ้ยโดยโดยเอ้าซะเดี๋ยวบ่เตียงสิช่วยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวไม่เฒ่าเอ้า โดยโดยพอได้ ติดถุงติดไทยไว้เนาะ ไม่ตู้เอ้ยโดยโดยเอ้าไม่เฒ่าเด้อ บ่ได้จ้างค่ารถค่าลางเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าไม่ตู้โดยพี่น้องเอ้ยเอ้า โดยโดยเอ้าไม่เฒ่า โดยเอ้าไม่ตู้โดย อ้ายพี่น้องเอ้ยเอ้าไม่เฒ่าเอ้า บ่ได้จ้างค่ารถเนาะ โดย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  โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยฮอดเฮือนถึงซานเด้อไม่เฒ่าเด้อ โดยอยู่ดีมีเฮงเด้อ พี่น้องเอ้ยเฮามีโอกาสเฮาจะขึ้นไปหา อยู่บ้านสกี้เนาะ
บ้าน
สกี้เมืองเซโปน
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะไปหาเด้อ
โดยกับบ่ว่าบื้นมือฮื้อดอกให้เฮาว่างก่อนเวียกงานเฮาก็หลายอยู่เนาะ มีเฮาได้ขึ้นไปทางนั้นเฮาสิขึ้นไปหาเด้อ
อยู่ก็บ่มีนี่ลูกเอ้ยน้อย
เอาไม่ถามชื่อนี่ไม่ตู้ชื่อหยังแต่ละคนเจ้าชื่อหยังไม่เฒ่า
ต้องแม่ตอก
อาหม้อ อันพุ่นได้ซะไม่เฒ่านี่เด้
อาปรวด
อาปรวดเจ้าได้ซะไม่เฒ่า
เฮานี่
โดย
อาไม่
อาไม่ไม่เฒ่านี่ได้ซะ
เออเยอะเลยละอันมือแล้วเลยละ
ชื่อหยังก็ ฮะอาเกะ
อาชุด
อาชุดอ๋ออันนี้ได้ซะ ฮะ
จันทวี
จันทวี ไม่สู้นี่ได้ซะ
ล่มล่ม
ซื้อล่ม ไม่ตู้ล่มพุ่นได้ซะ
ในมือ
ซื้อมืออ๋อไม่เท่ามือ มีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเนาะ โดย
85 แล้ว
โดย พี่น้องเอ้ย ไปຊັ້ນນະ เฮาไปเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดย สู้ๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮง ฮอดเฮือนถึงซานเด้อแม่เฒ่าเด้อ โดยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอากันไปซื้อแนวกินเด้อ มาสู่ลูกสู่เมียกิน เฮาไปเวียกต่อก่อนบัดนี้ สู้ๆ เด้อ โดย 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอันน่ะ ไปพักไปเซาอยู่เฮือนผู้ข้างในผู้ จักเพิ่นชื่อว่าจั่งใด เพิ่นก็ใจบุญอยู่ เพิ่นให้พักให้เซา พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย ไป สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปเวียกก่อน ดูสวรรค์พุ้นต่อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้เจอทางพี่น้องเพิ่นมาขอข้าวขอน้ำขอเงินขอคำ มาแต่เมืองเซโปน บ้านสะกี้ เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต
บ้านนี่เฮาเคยเข้า
เคยเข้าที่บ้านเพิ่นไฟไหม้หั้นนะ เฮือนเพิ่น โดย โดย เฮือนคนไฟไหม้นะพี่น้องเนาะ แต่ก็ด้วยความที่เพิ่นบ่มีหั้นแหละ บางคนก็บ่มีลูกมีหลาน แล้วก็มาขอข้าวขอน้ำพอได้กินพี่น้องเอ้ย ขอเงินขอคำนั่นแหละเนาะ ขอทุกอย่าง ว่าง่ายๆ ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่อีตนเพิ่น บัดนี้มาแล้วมันเจอกับอันน่ะ บุญช่วงเฮือ เป็นงานบุญใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่อยากให้ขอปานใด แบบว่ามันสิชุลมุนวุ่นวายกับอันน่ะ แขกคนมาเที่ยวงานพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าให้บิดงานบุญงานหยังก่อน จั่งมาใหม่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิให้กลับบ้านกลับเมืองก่อนเนาะ ทางเฮาก็ได้ช่วยค่ารถค่าลางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กลับบ้านกลับช่องเดี๋ยวจั่งว่ากัน รอบหน้ารอบหน้าจั่งตามเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย โดย เอา สำหรับมื้อนี้ทางทีมงานเฮาสามคนขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา สำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายเนาะ